Hello, welcome to my Doopy World. We're gonna go out soon. Let's go. Let's go. Where are we going now? Doopy gonna go to sightseeing in Paris ครับผม Google everybody นะคะบอกจูหน่อยป้าป้า Bonjour. Not live now, only video. เรากำลังจะไปเที่ยวกันนะคะ แต่ไม่รู้จะไปไหนเดินเล่นไปเรื่อยๆ ต้องดูทางด้วย อ่ะ ให้ป้าป้า เรากำลังจะไปเดินเล่น sightseeing นะคะ tour in Paris for one day or half a day. เรากำลังจะไปที่ เขตสี่ตามที่เคยโชว์รูปไว้นะคะ โอ้แม่อ้วนมากเลย ข้างนอกก็ไม่ต้องจำเป็นต้องใส่แมสนะคะ ตอนนี้เราก็ไม่ได้ใส่แมส แต่เราถือแมสด้วย เวลาไปร้านอาหารหรือว่าเข้าช็อปต่างๆนะคะ เราก็จะต้องใส่แมสนะคะ ตอนนี้ก็ พาเดินเล่น เดินเล่นกับ baby นะคะ อีธานอยากมาเดินเล่นข้างนอก จะไปไหนบ้างมาดูกัน ตอนนี้นะคะเราก็ อยู่ที่ใกล้ๆกับ Gare de Lyon นะคะ Gare de Lyon. So the train station here ใช่ไหมป้าป้า is
Gare de Lyon.
Oh, not yet. So it's been the destination to the south of France. โอเค Gare de Lyon นะคะ ก็คือเป็นจุดสถานีที่เอาไว้เชื่อมรถไฟไป ไปฝั่งใต้ของฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็จะมี Gare du Nord Gare du Gare de l'Est นะคะ มันก็คือสถานีรถไฟที่แยกเป็นฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งเหนือฝั่งตะวันออกตะวันตกฝั่งใต้อะไรแบบนี้ มันก็จะมีหลาย station ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ช้อปปิ้ง ใกล้ๆ Gare du Gare de Lyon นะคะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆค่ะ เหนื่อยแล้วก็พัก ตอนนี้ก็ยังเดินไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทาง อันนี้มีอะไรให้โชว์ ที่ปารีสมันจะมีสวนสาธารณะที่ ที่มันสามารถเดินเชื่อมจาก จากลอยฟ้าแบบนี้ได้อะไปเรื่อยๆเรื่อยๆสุดทางเลย แล้วก็สามารถ เชื่อมต่อกับสวนสาธารณะปาร์ค เขาเรียกว่าเลอจาดัง เดินขึ้นข้างบน ก็จะมีต้นไม้ใบหญ้าเขียวๆ เดินเล่นตามตลอดทาง เชื่อมต่อ ไปจนถึงบ้านเราเลยนะเนี่ย โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงแกเดอลียง แต่เราไม่ได้ไปไหนนะคะ เราแค่ เป็นทางผ่าน ค่ะ This is Gare de Lyon ก็คือเป็นสถานี ใหญ่มาก ผู้คนมากมายจอดรถ เหมือนบขสบ้านเรา จักรยานด้วยให้จอด ตอนนี้จะถ่ายแกเดอลียงให้ดูนะคะ นี่ไงคะ ใหญ่เลย ใหญ่มากๆ สถานีรถไฟ สายใต้ So if everybody heading to the south of France, we can take a we can take the train from here, Gare de Lyon. โอเค เราจะข้ามสะพานนะคะ อากาศดีมากแล้วก็ร้อนด้วย วันนี้จะพาไป pantheon แล้วก็ไปนอร์ทเดมนะคะ ไม่ห่างกันมากเท่าไหร่ ก็จะมีเส้นของจักรยานนะคะ ให้ให้ปั่นนะคะ จะไม่ใช่เส้นเดียวกันนะคะ ก็จะมีแยก กึบกึบ ตอนนี้เราก็อยู่ แม่น้ำเซนนะคะ Seineriver แหวะ อ่านั่นไง ทุกคนเห็นไหมคะ เห็น เห็นนะ Eiffel Tower ไหม นิดหน่อย นิดหน่อย เป็นแบบแค่ปลาย ถ้าคนก็ชอบเดิน สวยๆ
You can see here where we went uh, a few minutes ago.
ใช่ What is the green one นะป๊าป๊า
Uh, green one is like uh,
Quartier เหรอ ไม่ใช่ Quartier
uh,
Quartier Latin ละปัง no
no, no, like Quartier Latin, uh, somewhere to have drinks,
โอเค somewhere to have drink like อ่ะ
like a nightclub.
เออ ใช่ มันเหมือนไนท์คลับอะสีเขียวๆ
Wanderlust.
ตรงนู้นเหมือนมาปาร์ตี้กันอะไรอย่างงี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นแม่น้ำ Seine River นะคะ
And people live in the boats.
ใช่ ก็มีคน คนอยู่บนเรือด้วย อาศัยอยู่บนเรือเลย
You also can see Notre Dame from here.
Notre Dame เอาแวร์อ๋อนั่นไง ทุกคนก็จะเห็น Notre Dame นะคะป๊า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  says everybody can see the Notre Dame there, but uh you know it's under construction ใช่ไหม
It will repair.
โอเคใช่
Burn.
it's burned uh, in a few years. เป็นไงคะ สวยงาม แม่ก็น่าจะมันๆไปหน่อยนิดนึงป้าป้าพามากิ๊ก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  My husband take me to everywhere in France, and you know my tupitu, my son already dodo Kiki, so it's good it's good to see him sleeping.
We are going there.
Is it Pantheon ใช่ไหม
Jardin. The
Jardin อ๋อ we gonna go to
plant garden.
plant plant garden or Jardin des Plantes ใช่ไหม ป่ะ
The plant.
The plant, we gonna go des Plantes, so we gonna go to Jardin des Plantes หรือ
The plant.
the plant garden นะคะ เป็นสถานที่แรกที่เรากำลังเดิน เดินไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวโชว์ให้ดู
Uh,
Not open นะ
ah,
ใช่ไหมปะ I don't think they open
no, it's always open. Why now it's not?
because you know I saw on the on the map they said closing, uh no, opening soon or something. Maybe let's check again.
But
<laughs>
um,
เสียใจด้วยนะคะ everybody. Dear visitors, following the request of the Paris Police Prefecture, Jardin des Plantes exceptionally closed its Door at one p m on Saturday. Oh, only one today. <laughs> Oh, so bad. But you know, it's not the end of the world today. We can come here later, another day.
So,
ทุกคนค่ะ
go to Panthéon.
ป้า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  take me to where it's closed นะคะ
Sorry. Everything.
So ตอนนี้นะคะ plant plant garden มันปิดนะคะทุกคน เราดูข้างนอกไปก่อนนะคะ ก็คือมีดอกไม้ มีสวนต่างๆ ให้นั่งเล่นสันทนาการนะคะ แล้วก็ แล้วก็อยู่ติดกับริมแม่น้ำ Seine River ด้วย ตอนนี้เราก็จะไป next station. We gonna go to Pantheon, maybe not far from here, and uh, we gonna walk again because uh, normally we we prefer to walk more than take a train or subway or metro or the bus. It's good to sightseeing uh, and see the people. Oh, pardon. So now let's go next station. ตอนนี้เราเดินไปต่อนะคะ ทุกคนคะถึงแม้ปารีสนะคะ รถจะเยอะ รถจะติดนะคะ แต่แม่ว่า แต่แม้ว่ามลพิษ pollution น้อยมาก คือ eco กันอะคือรถส่วนใหญ่อะคือเห็นไหมเดินตามทางได้ปราศจากมลพิษ แล้วก็รู้สึกว่า fresh ไม่ได้รู้สึกว่าควันเยอะ อากาศดี เวลาที่อากาศดีก็จะอากาศ เราอยู่ที่ริมแม่น้ำเซนกันนะคะตอนนี้
Oh, because there's gonna be a riot.
แม่ถอดเสื้อแจ็คเก็ตแล้ว เพราะว่าอากาศ ยี่สิบสาม องศาไม่ไหวค่ะ ไม่ไหว So hot. And uh, so now we know the reason why the Jardin is closed now, because of there are some protests today about anti-vaccine. So we can come later, but not today นะคะ
C'est plutôt des, euh, des manifs contre. Oh, let's go that way.
จริงๆ Are you sure ป่ะ
I,
So
I saw the.
นางบอกว่านางจะไปทางนี้นะคะ เราก็จะเดินไปทางนี้กัน
It's cute.
อากาศร้อนๆ แต่แม่ใส่ไหมพรม เพื่อ เดินไปเรื่อยๆ ตอนนี้เป็น ทางที่เราจะไป pantheon นะคะ เราก็จะ เห็นร้านค้าร้านอาหารเต็มไปหมดเลย So you want to stop now or?
But it's just here. And uh, we went there with uh, Vincent.
Ah, I see.
Maybe we can go, go that way to find something to eat. And then
So it means we've been here before, no? I remember. So now
kind of food do you want?
ก็คือเป็นเป็นย่าน
Like in Montmartre.
University นะคะ ก็จะมีเด็กนักเรียนเยอะแยะ มากมาย
Quartier latin.
Quartier Latin. This is เหรอ
Latin, latin.
This is Quartier Latin. โอเค ก็คือเป็นย่านของเด็กนักเรียนเลยนะคะ ใกล้กับ pantheon เราเคยมาครั้งหนึ่ง จะเป็นแบบร้านอาหารเยอะมาก เลือกไม่ถูกเลยจะกินอะไรดี So you have any idea ไหมป้าป้า Vegetarian. You want some vegetarian
Let's see. Because you know,
or Vietnamese?
here. This is
ตอนนี้เราก็อยากจะพักมา
Papaya salad, you know.
กิน Oh, anything ป้าป้า I don't mind.
I know you want papaya salad, you know.
Don't mind. So ตอนนี้เราก็เดินผ่านอ่ะ ร้านอาหารเยอะๆมาแล้วนะคะ เราก็จะมา pantheon แต่เราคิดว่าเราเคยมาตรงนี้แหละครั้งหนึ่ง แต่เราจำไม่ได้เอง Histoire de Paris. Not more. Not more ป้าป้า Oh, this is historical thing. นี่ไงนี่ไงป้าป้า So we cannot go inside and we we just have a look outside. So now let's have a look. You see a lot of the students sit here. นี่ค่ะ pantheon นะคะ ทุกคน เรามาถึงแล้ว pantheon อากาศดีมากๆ A lot of students.
โอ้โห โอ้โห น่าจะเป็นด้านหลังค่ะตัวนี้ เดี๋ยวเราไปด้านหน้านะคะ นี่ไง Place Pantheon Place Pantheon Place de Pantheon ทุกคนเรามาถึงแล้วนะคะ เป็น pantheon นะคะ หรือว่ามหาวิหารเนาะ ก็คือสวยงาม ใหญ่มาก ใหญ่โตมโหฬารคล้ายๆกับมงมาร์ตแต่ว่าดูท่าจะใหญ่กว่า แล้วก็ตรงข้ามนะคะ ตรงข้ามมันจะเป็น University de Paris นะคะ ก็คือเป็นเหมือน Law University นะคะ ของฝรั่งเศสของปารีสนะคะ แล้วก็เราก็จะเห็นนักเรียนเต็มเลย แล้วก็ดูแมคคีใหญ่มาก ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงแล้วค่ะ ครั้งแรกนะ คิดว่าไม่เคยมา I think I never been here นะป้าใช่ไหม and and you know another thing from here we can see
Try Eiffel Tower.
กิ๊กกี้นู่นไงเห็นไหมเห็น Eiffel Tower ไหมคะ แล้วก็มี
Try.
Little Ethan Dodo here ด้วย sleeping in the stroller. Yay, finally. สวยงามมากค่ะ ตอนนี้แม่ก็มาหยุดอยู่ที่ร้านอาหารนะคะ อะไรล่ะลูก ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะลูก ฮะอ่าร้านอาหารนะคะ Quartier Latin นะคะ เป็นร้านซูชิ กูกูอ่า สั่งซูชิกินนะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะทุกคน หลังจากที่เรากินอาหารญี่ปุ่นแบบเร็วๆ รีบๆนะคะ เพราะว่าเขาจะปิด เขาจะปิดร้านอาหารบ่ายสาม เราเข้าไปตอนบ่ายสองครึ่ง หลังจากนั้นเราก็รีบกินแบบเร็วๆ quick ๆ เลย ตอนนี้นะคะเรา plan ว่าเราจะไปเดินเอ่อนอเทอร์ดัมต่อนะคะ ซึ่งไม่ไกลจาก pantheon มาก เหมือนเดินลงเขา แล้วก็เดินไปตามทางไปเรื่อยๆ เดินเล่นผ่านตลาดดูคน ตรงนี้เป็น ที่เปียกๆคือเขาเหมือนเขาล้าง เขาล้างเพราะว่ามันเป็นตลาดตอนเช้าตอนบ่าย แล้วเขาก็จะเก็บตอนประมาณบ่ายบ่ายโมง มันก็จะเปียกๆแบบนี้
Police station. Police station just uh, we just crossed here that way or that way. That way, that way, that way.
Police station. That way or this? Oh, what is this, Papa?
Ah, meringue.
อ๋อแมลง มันเป็นแมลงอันใหญ่มากเลยค่ะทุกคน
Ça va aller. Voilà. Merci.
Let's see. ร้านอาหารจะเยอะมากนะคะที่ฝรั่งเศสที่ปารีส จะมีทุกแห่งหนทุกทั่วมุมทั้งร้านอาหารทั้งผับ ทั้งบาร์ทั้งนั่งกิน โอ้มัตสึยะ Japanese restaurant แล้วเขาก็จะมีนั่งกินแบบข้างนอกแบบนี้ หึ อะไร จริงๆ เราใกล้ถึงนอตเตอร์ดัมแล้วค่ะ นี่นะคะแถแดมเราก็เดินมาแล้วนะคะนอเตอร์ดัมที่กำลัง ก่อสร้างหรือว่าเขากำลัง ซ่อมแซมนะคะ ตัวที่โดนเผาไปนะคะ เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา แล้วก็รอบๆก็จะมีร้าน shop souvenir ต่างๆ ขายของ แล้วก็จะมีสวนสาธารณะใกล้ๆด้วย นี่ไงทุกคน นอเตอร์ดัม แต่ว่ารอบๆเขาก็ กันไว้อะเนาะ เดี๋ยวเราจะไปอีกฝั่งหนึ่ง นี่ค่ะมหาวิหาร นอเตอร์ดัมนะคะ แล้วก็ในระหว่างทางนะคะ ตรง ริมแม่น้ำเซนใช่ไหม ก็จะมีคนขายหนังสือภาพวาดต่างๆนะคะ ก็จะเป็นช็อปแบบนี้ ไปเรื่อยๆตามทาง โอ้โห โอ้โห ป้าป้า let me have a look here. ก็คือเป็นแบบร้านภาพวาด ร้านหนังสือเก่า เป็นภาพวาดเก่าๆนะคะ มีนิตยสาร มีข่าวสมัยก่อนด้วย อืม นี่คือแม่น้ำ Seineriver สวยมากค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นมุม มุมมหาชนนะคะ นอตเทอร์ดัมนะคะ ถ้าใครมาตรงนี้นะคะ ก็จะต้องมาถ่ายรูปตรงนี้นะ แต่ว่าข้างในไม่ให้เข้าเพราะซ่อมแซม แล้วก็ถ่ายได้เฉพาะรอบนอกนะคะ
And check the police and see you also.
โอเค โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงนอตเทอร์ดัมนะคะ แล้วคนเยอะมากๆ นี่นะคะ แม่ถ่ายให้ดูนะคะ ข้าง ข้างรอบ ข้างๆนะคะ ก็จะกั้นไปด้วย เอ่อ แผ่นป้ายต่างๆ แล้วก็จะมีศิลปะรอบๆนะคะ นี่ค่ะ นอตเทอร์ดัมนะคะ อย่าลืมมาปารีส มานอตเทอร์ดัมนะคะ หวังว่ามันจะเสร็จเร็วๆนี้ ตอนนี้ยังไม่เสร็จค่ะ ตอนนี้ก็ดู ดูคนไปก่อนนะคะ ดูคน ดูผู้คนถ่ายภาพ แล้วก็จะเห็นผู้คนเยอะแยะมากมาย เป็น background จี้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 ดาดาดา ไปก่อนนะ ตอนนี้นะคะ ลูกก็จะร้องแล้วก็เราต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สแล้วก็ให้กินนมละ แม่ก็จะขอไปก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรน่าสนใจเราจะกลับมาให้มาให้ดูใหม่ ถ่ายมาให้ดูใหม่ โอเค บ๊ายบาย หลังจาก หลังจากที่เราเดินจาก
But we cannot see from here.
นอตเทอร์ ดัม
The Notre Dame is just cross here. This is not Notre Dame. Because we just
ไป let's go.
stop on Notre Dame just now.
ใช่ And uh,
Le musée du Louvre.
that one not Seine River เหรอป๊าป๊า This one is the Seine River.
Same, Mama.
Oh, okay, but it's just like two shade ใช่ไหม two intersection.
No, one intersection.
You see the pong petit pong petit pong. โอ้ สวยมากค่ะทุกคน ตอนนี้เรา ถ้าดูจาก Emily in Paris นะคะ เราก็จะรู้ว่าสะพานของฝรั่งเศสในปารีสเนี่ยสวยมาก เราก็จะล่องเรือใช่ไหมคะ เราก็จะมีล่องเรือไปเรื่อยๆนะคะ Next time we can uh, โอ้ลูกร้องแล้วค่ะทุกคน ลูกร้องแล้ว ขอตัว ขอตัวไป ไปหาที่เปลี่ยน diaper ก่อน โอเค Let's go. คิกิกิกินี่นะคะ ก่อนเดินกลับเราก็เดินมาเล่นนะคะ ตามแม่น้ำ Seine River ก็จะเป็นถนนทอดยาวนะคะ ริมแม่น้ำแบบนี้ แล้วก็มีร้านอาหาร ที่แบบอยู่บนเรือ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นทางกลับบ้านลูกร้องค่ะ วากวากเลยค่ะ ไม่รู้วากอะไรนะคะ ตอนนี้กลับเข้าสู่อารมณ์ปกติแล้ว ก็จะเห็นร้านไวน์ร้านเบียร์ต่างๆนะคะ สามารถนั่งทานได้ แต่ต้องสแกน pass sanitaire นะคะ คิว อาร์ code ว่าคุณได้รับวัคซีนแล้ว หรือต้อง test โควิดมาก่อนที่จะเข้าร้าน ตึงตึงโป๊ะอะตึงตึงโป๊ะตึงตึงโป๊ะอะตึงตึงโป๊ะอะตึงตึงโป๊ะอะตึงตึงโป๊ะ good ไหม good mood หรือยัง good mood แล้วนี่นะคะล่องเรือก็ได้นะ แต่ว่าเรายังไม่มีเวลาล่องเรือมา เรากำลังจะเดินขึ้นแล้วค่ะเราจะไม่เดินต่อ So you doesn't want to go to uh, Place d'Italie ใช่ไหม On the way back home.
You want to go to Place Italie on the way back home?
Do you think this one is short or longer than Bastille?
Not the way. We are going to the Oh, tuk tuk. Wait, tuk tuk. Oh. You're ready to have your food now? Are you ready?
นี่นะคะ ปรากฏการณ์ที่รถ police เต็มถนนเลย เพราะว่าเขาจะมี protest กันนะ คิดว่าแล้วก็
Yeah, going from that way, so we can we can go there.
อ่า โอเค
Because I saw that they started from Champs-Élysées, which is
จ ริงๆ
the other way.
until Plan de de Jardin des Plantes ใช่ไหม
Until Avril.
ตูปีตู
You might too.
ทุกคนแม่อาจจะต้องหาที่ให้ลูกกินนมแต่นางกินแล้วนางก็ร้อง
Oh,
ทุกคนมันก็มาถึงเวลาเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ หายไปหลายช็อตมากเพราะว่าลูกร้องแล้วก็ต้องให้นมลูกนะคะ ให้ลูกกินนมนะคะ แม่เลยไม่ได้ถ่ายหลายอย่างมากเลย แต่ว่ามันน่าจะเพียงพอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ on the way back home แล้วก็เหนื่อยมากค่ะละ ไม่แก่ไม่กี่ชั่วโมงเองแต่ว่า ก็ได้หลายที่นะ เอาไว้มีคลิปอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่จะเอามาให้ดู มาให้ชมใหม่นะคะ ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า